ไม่ได้ทำ นะครับตอนนี้เขาคนละครึ่งไป หลายคนแล้ว
พี่ไหนโชว์ลอตเตอรี่หน่อยดิ โชว์ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
มีนักข่าวลงข่าวมาหลายช่องครับลงมาทุกช่องครับเหลืออยู่ช่องเดียวไม่ได้ลงครับ
ช่องอะไรฮะ
ช่องที่ได้ตังค์ครับ
ได้
สัมภาษณ์เป็นชั่วโมงครับเหลืออยู่ช่องเดียวช่องที่ได้ตังค์ครับยังไม่ได้ลงเลย
ผมนี้ไปลงเดลินิวส์
อ้าวเรื่องจริงครับลงมาหลายช่องแล้วนะครับ ไม่ได้ทำ นะครับตอนนี้เขาคนละครึ่งไป หลายคนแล้ว
พี่ไหนโชว์ลอตเตอรี่หน่อยดิ โชว์ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
มีนักข่าวลงข่าวมาหลายช่องครับลงมาทุกช่องครับเหลืออยู่ช่องเดียวไม่ได้ลงครับ
ช่องอะไรฮะ
ช่องที่ได้ตังค์ครับ
ได้
สัมภาษณ์เป็นชั่วโมงครับเหลืออยู่ช่องเดียวช่องที่ได้ตังค์ครับยังไม่ได้ลงเลย
ผมนี้ไปลงเดลินิวส์
อ้าวเรื่องจริงครับลงมาหลายช่องแล้วนะครับ